คุณอยากหน้าสวยแบบนี้ไหมล่ะคะ จัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ MadamPam วันนี้เนี่ยหลายคนพูดเลยว่าคลิป MadamPam เนี่ยแซ่บมาก แซ่บมากตรงไหนตรงที่ว่ารู้ชัดรู้ลึกเกินไปหรือเปล่าคะมาดาม หลายคนเนี่ยมี palette สีโทนฟ้าน้ำเงินอยู่ แล้วอยากจะแต่งเป็น smoky eye แต่ว่าเฮ้ยมันจะเยอะไปหรือเปล่าคะ MadamPam ไม่ค่ะ ไม่เยอะค่ะ จัดไปค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าสวยหรูและดูแพงเป็นอย่างไรกับโทนฟ้าน้ำเงินค่ะ ก็จะมาแบบหน้าสดๆแบบว่าเพิ่งออกมาจากโรงเย็นเลยนะคะ อันนี้เนี่ยอาจจะสงสัยว่าแพมตายหรือยัง หน้าแบบว่าเพลียมากเพลียจิตมากอะไรอย่างนี้นะคะ แต่แพมอยากจะบอกเลยว่าการลองรองพื้นที่ดีเนี่ยมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ รองพื้นดีหน้าไม่เทาหน้าก็จะเป๊ะปังคุณลองทำดูแพมทำให้ดูเลยตั้งแต่ต้นเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราก็จะใช้รองพื้นชนิดน้ำนะคะ โทนที่เราจะเลือกใช้เนี่ยก็จะเป็นสีโทนเหลืองๆหน่อย จะเป็นประมาณนี้นะคะ แตะบางๆให้ทั่วใบหน้า เพื่ออะไร เพื่อที่ว่าจะเกลี่ยให้ผิวเนี่ยมีความสม่ำเสมอ พอผิวสม่ำเสมอปุ๊บเนี่ยเราก็จะแบบว่าดูสวยเป๊ะปังอลังเป็นธรรมชาตินะคะ ดูแบบว่าไม่เวอร์วังจนเกินไป หลายคนก็จะบอกว่า เฮ้ย MadamPam คะ เนี่ยรองพื้นเนี่ยหนูทาแล้วทำไมหน้าเทาคะ หนูเลือกโทนผิดค่ะ สาวเอเชียอย่างพวกเราเนี่ยต้องเลือกโทนออกเหลืองๆนะคะ ตามนี้ และต่อไปค่ะ เราก็จะไปใช้คอนซีลเลอร์นะคะ ทาไปให้ทั่วบริเวณใบหน้า เพื่อความสวยและคงทนนะคะ bright bright กดนะคะ เทคนิคคือการกด กดเพื่ออะไร เพื่อที่ว่ารอยด่างดำจะได้ลดลงนะคะ ทาบางๆนะคะ ให้ทั่ว ตรงไหนมีรอยคล้ำนะคะ ก็กดๆไปนะคะ ตรงบริเวณใต้ตาอะไรอย่างนี้ กดวนไปค่ะ แค่นี้ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาใช้ตัวนี้ค่ะ ตัวแบบว่าคอนซีลเลอร์ทำหน้า bright นะคะ สว่างนิดนึง น่าจะได้มีมิตินะคะ แตะไปค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็มาเกลี่ยกันนะคะ ด้วยพัฟฟองน้ำ กดไปค่ะ เฉพาะจุดนะ หน้าเราก็จะได้มีมิติแล้วก็สว่างวาบสวยๆ bright ๆนะคะ เห็นไหมคะ หน้าเราเริ่มสว่างแล้วนะคะ หน้าไม่มืดแล้ว เป็นไงล่ะคะ เสร็จแล้ว และต่อไปนะคะ แพมก็จะเลือกใช้แป้งฝุ่นตัวนี้ของลอร่านะคะ เราเนี่ยจะใช้แป้งฝุ่นก็เพราะว่ามันจะได้ดูไม่หนาและก็เยอะจนเกินไปกับประเทศไทยที่เป็นเมืองที่ร้อนมาก ร้อนที่สุดค่ะ เปิดไปค่ะ ทริคง่ายๆนะคะ กดทับอีกทีนึงค่ะ กดวนด้วยค่ะ ปากเปิดกดไปด้วยนะคะ ปากเราจะได้ไม่คล้ำ สวยได้แบบมืออาชีพ จัดไป เพราะมืออาชีพสอนเองนะคะ เอาล่ะ ทดสอบนิดนึง เหนียวหรือเปล่า ตรงไหนเหนียวกดไปค่ะ นั่นคือแป้งยังไม่ทั่วถึงนะคะ โอเค ไบรท์ละ และพอเราทาแป้งเรียบร้อยแล้ว เราก็จะสร้างมิติให้ใบหน้าแบบ full option นี่เลยค่ะ shading จัดไป ไฮไลท์ จัดไปด้วยนะคะ เราก็จะเลือกใช้พู่กัน นี่ค่ะ จัดไปนะคะ อันนี้เพิ่งเปิดมาใหม่เลย อุ๊ย ขนนิ่มๆนะคะ เอาล่ะ เราจะใช้เป็นโทนสีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลอมเหลืองๆนิดนึง เพราะว่าเราจะได้แบบสวยเป๊ะปังแบบว่าไม่เวอร์มากนะคะ ทริคก็คือว่าปัดกรอบหน้าก่อนหน้าเราจะได้ไม่วอกจนเกินไปนะคะ เพราะเราเป็นสาวผิวแทน กรอบหน้าเลยนะคะ รอบๆค่ะ ปัดไปค่ะ เบาๆนะคะ อย่าให้เข้มมาก ค่อยๆเพิ่มไม่เข้มค่ะ นี่เลย แล้วถ้าใครแก้มเยอะนะคะ เทคนิคง่ายๆคือ ดูดแล้วปัดไปค่ะ เราก็จะได้หน้า V shape ที่เป๊ะและปังเข้าไปอีก เฉดตรงบริเวณตรงรอยบุ๋มนะคะ โอเค สวยละ แล้วต่อไปนะคะ เราก็จะใช้พู่กันเบอร์เล็กนิดหนึ่ง เราจะสไลด์จมูกกันค่ะ โดยสีเดิมเนี้ยแหละค่ะ จัดไป จมูกเราจะได้โด่ง 3D 3 มิตินะคะ เป๊ะ และต่อไปนะคะ เราก็จะมาจัดให้กับโทนสว่างให้คางพุ่งเข้าไปอีก ใต้ตาเด่นก็อีกค่ะ ใช้สีอ่อนนะคะ แตะตรงปลายจมูกนะคะ ไล่ไป โหนกคิ้วด้วย นะคะ ใต้ตาด้วยนะจ๊ะ พยายามเกลี่ยให้ฟุ้งนะจ๊ะ ร่องแก้มนิดนึง เราจะได้เติมเต็มฟิลเลอร์นิดนึงนะคะ คางด้วยค่ะ หน้าผากด้วยค่ะ โอเค และหลังจากนั้นนะคะ เราปัดแก้มนิดนึงค่ะ ไบรท์ๆชมพูนะคะ แตะทีละนิดค่ะ หน้าผากนิดนึงนะเวลาคางนิดนึง โอเคค่ะ สวยงาม ต่อไปค่ะ เราเขียนคิ้วเลยค่ะ รีบด่วนจัดไป และเตรียมพู่กันรอไว้เลยค่ะ นี่นะคะ แล้วหลังจากนั้นใช้พู่กันปลายตัดค่ะ แตะตัวฝุ่นตัวนี้นี่เอง เริ่มจากสีอ่อนกันนะคะ แต้มไปเพื่อจะได้ดูธรรมชาติ ฟุ้งๆนิดนึงนะคะ หัวคิ้ว ได้แล้วคิ้วสวยๆ และหลังจากนั้นนะคะ เราก็ใช้มาสคาร่าคิ้วตัวนี้ปัดเหมือนเดิมค่ะ เราจะเริ่มทาตากันแล้วนะคะ พร้อมหรือยังคะ เริ่มค่ะ ก่อนอื่นนะคะ คอนซีลเลอร์น้ำตัวนี้แตะไป ปรับสภาพสีนิดนึงค่ะ แล้วใช้นิ้วแตะไป พอแตะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มดูกับตรงนี้เลยว่าเราใช้อะไรกันดี พู่กันเราก็จะใช้เบอร์ที่เป็นหัวฟุ้งๆนะคะ เราเลือกสีอะไรดีล่ะ เราจะทำเป็น smoky eye เราก็ต้องเริ่มจาก เอาเป็นสีเข้มก่อนเลยจ้า นี่ค่ะ แตะบางๆ จุ่มก่อนนะคะ กดๆไปเบาๆ อย่าเพิ่งขยี้นะคะ เพราะว่าสีมันจะได้เกาะ งัดไปโค้งๆก่อนเลยค่ะ พอสีติดแล้วใช่ไหม ขยี้ค่ะ ขยี้วนไปค่ะ เราอยากกดรุนแรงนะคะ เดี๋ยวสีมันจะดำจนเกินไป แล้วจะดูเป็นสีเน่านะจ๊ะ นี่ สีเดิมนะ ข้างนี้ก็เช่นเดียวกัน กดไปนะคะ ค่อยๆแตะนะ เราไม่แบบว่า แตะกระหน่ำ แล้วต่อไปเราก็เริ่มสีที่2ค่ะ เราจะใช้เป็นโทนสีฟ้าสว่างวาบ แตะไปเลยค่ะที่เปลือกตา จะได้มีมิติเนาะ ความงามเริ่มมาแล้วนะคะ ไบรท์ละจ้า แตะสีเข้มอีกรอบหนึ่ง ปัดเข้าไปให้ฟุ้งค่ะ ที่บริเวณหางตานะ ต่อไปเรามาที่ตาล่างกันนะคะ นี่ค่ะ ใช้ดินสอเขียนขอบตาสีดำ แตะไป คมนิดนึงนะคะ และใช้พู่กันปลายตัดค่ะ นี่ แตะสีฟ้าเข้มน้ำเงินไปเลยนะคะ ทับไปค่ะ เราจะได้ทรงเสน่ห์ มาแล้วนะคะ อีกข้างนึงเหมือนกันค่ะ มันจะได้เป็นสีเข้มอีกระดับหนึ่งนะคะ เพราะเราสีดำทาไปก่อน และที่สำคัญในการใช้ดินสอเขียนก่อนเนี่ยทำให้อายแชโดว์ติดทนขึ้นนะจ๊ะ ตาเราจะได้ไม่เลอะเทอะ สวยแล้ว เป๊ะไหมคะ และหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาเพิ่มประกายแวววาวให้กับดวงตาด้วยการใช้ shimmer ตัวนี้นะคะ อายไลเนอร์กากเพชร แต่เรามาทาตรงที่เปลือกตาค่ะ แล้วกดวิ้งวิ้งไปค่ะ จิ้มให้กระจุยกระจายไป ใต้ตาก็เช่นเดียวกันค่ะ ทั้งสองข้างเลย หลังจากนั้นเราก็กรีดอายไลเนอร์และปัดขนตาค่ะ และต่อไปนะคะ เราก็จะมาติดขนตาปลอมกัน ขนตาปลอมที่แพมเลือกวันนี้ ก็คือขนตาขนมิงนะคะ ซึ่งมีความแบบว่าฟรุ้งฟริ้ง3มิตินะคะ ทากาวให้หมาดค่ะ ทิ้งไว้ และแปะไปได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาทาลิปสติกกัน สีที่เราเลือกวันนี้ก็คือโทนนี้ค่ะ เราจะมาเล่น2สีกันให้เก๋ๆนะคะ จัดไปค่ะ สีเราที่เลือกใช้นะคะ ก็จะเป็นชมพูอมม่วง เน้นขอบอ่างกันค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เรามาใช้สีอ่อนกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาเพิ่มความเปล่งประกายฉ่ำวาวบนใบหน้านิดนึงค่ะ แพมเลือกใช้เป็นสีชมพูนะคะ เราต้องใช้นิ้วเท่านั้นค่ะ เพื่อสีมวลที่แน่น และต่อจากนั้นค่ะ เราจะใช้สีสว่าง แตะไปที่ปลายจมูก เห็นไหมล่ะคะ แค่นี้ก็สวยละ เห็นไหมล่ะคะ อายแชโดว์ที่คุณมีอยู่ที่บ้านแต่ไม่ได้ใช้ ไม่ต้องกลัวละค่ะว่าคนจะอื่นจะว่าว่าเป็นสาวรำวงหรืออะไรก็ตาม แค่มั่นหน้าทาสีไหนก็สวยได้ แค่ทาให้ถูกวิธี ทาให้สวยทาให้มั่น คุณเองก็สวยได้ แพมก็สวยได้ ใครก็สวยได้ แม้แค่อยากจะสวย ขอไว้เลยค่ะ เกิดปีมั่นหรือเปล่าไม่รู้ แต่ที่รู้ๆมันเวอร์ บอกเลยค่ะ อยากสวยจัดไป คุณ อยากหน้าสวยแบบนี้ไหมล่ะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะสำหรับการติดตาม MadamPam แล้วยังไงนะคะ คลิปหน้าอยากให้ทำอะไร เม้นมาเลยค่ะ เม้นมาค่ะ เม้นมาอีก เม้นมาค่ะ เม้นมาค่ะ อยากให้ MadamPam ทำอะไร จัดมาสิคะ บอกมา ขอให้คุณบอกมา MadamPam จัดให้นะคะ ฝาก Subscribe และกดไลค์ไปด้วยนะคะ สวยๆ งามๆ ต้อง MadamPam เท่านั้นค่ะ